สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของนุชนะคะ วันนี้นุชก็จะมาสอนการแปลผล Arterial Blood Gas ฉบับง่ายๆนะคะ ก่อนอื่นนะคะก็ก่อนที่เราจะไปรู้จัก กับการแปลผลนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะรู้จักคอนเซปต์ ของเรื่องนี้ก่อนเลยนะคะว่า ต้องรู้อะไรบ้าง อันดับแรกเลย ในการทำโจทย์นะคะ มันจะมี ข้อสอบวิชาผู้ใหญ่นะคะ จะชอบมีการแปลผล Arterial Blood Gas มาอย่างน้อย 1 ข้อเลย อันดับแรกเราต้องแปลผลให้ได้ว่า มันเป็นกรดหรือเบสนะคะ แล้วก็ต้องตอบได้อีกว่า เป็นกรดหรือเบสจากระบบไหน ระบบเมตาบอลิกหรือว่าระบบ respiratory นะคะ ถ้าโจทย์ที่ advanced ขึ้นมาหน่อย มันก็จะถามอีกว่า ร่างกายของผู้ป่วยมีการ compensate หรือยัง เป็นการ compensate แบบ partial หรือ complete นี่คือสิ่งที่เราจะต้อง ตอบโจทย์ได้นะคะ ทีนี้เมื่อเรารู้คอนเซปต์แล้วนะคะ เรามาดู ค่าปกติของแต่ละตัวกันเลย ค่าปกติ ตัวแรกก็คือค่า pH มีค่าปกติอยู่ที่ 7.35 ถึง 7.45 ตัวต่อมาก็คือ PaCO2 นะคะ มีค่าปกติอยู่ที่ 35 ถึง 45 ต่อมาคือค่า ไบคาร์บมีค่าปกติอยู่ที่ 22 ถึง 26 ทีนี้เมื่อเราได้ค่าปกติแล้ว เราต้องสามารถแยกได้ว่า ฝั่งไหนเป็นกรดหรือฝั่งไหนเป็นเบส อย่างที่เราเรียนมาตั้งแต่สมัยมัธยมแล้วเนาะ ยิ่งค่า pH มีค่าน้อยก็จะเป็นกรด ยิ่งมีค่ามาก ก็ยิ่งเป็นเบสเนาะ ต่อไปคือค่า PaCO2 ยิ่งมีค่ามากจะเป็นกรด ยิ่งมีค่าน้อยจะเป็นเบสนะคะ วิธีการจำของนุชก็คือ คาร์บอนไดออกไซด์เนาะ มันก็ เหมือนกรดคาร์บอนิกเนาะ กรดคาร์บอนิกยิ่งมีค่ามากก็จะยิ่งเป็นกรด ยิ่งมีค่าน้อยก็จะยิ่งเป็นเบส อันนี้คือวิธีจำของนุชนะคะ ต่อมาคือค่าไบคาร์บ ค่าไบคาร์บก็เหมือนเป็นตัวแทนของเบสเนาะ ยิ่งมีค่ามากๆก็ยิ่งเป็นเบส ยิ่งมีค่าน้อยก็ยิ่งเป็นกรด สำหรับค่าปกติอันนี้ก็อยากจะแชร์เนาะ คืออาจารย์ที่ติวเคยบอกให้จำแบบว่า เรียนจบ 22 แต่งงาน 26 อะไรเงี้ย ก็แล้วแต่วิธีการจำของใครนะคะ อันนี้นุชก็อยากจะแชร์ วิธีการจำของนุชเนาะ ถ้าเราจำค่าปกติได้แล้ว เราก็จะ สามารถทำโจทย์ได้อย่างง่ายเนาะ งั้นเรามา ลองดู โจทย์กันเลยดีกว่า ขอเขียนค่าปกติไว้ข้างๆนะคะ จะได้ เข้าใจง่ายๆ ซึ่ง วิธีที่นุชจะมาสอนวันนี้นะคะ เป็น วิธีที่ฝรั่งเขาเรียกว่า Tic Tac Toe นะคะ ซึ่งมันง่ายมากในชั้นเรียนอาจารย์ ไม่ ได้สอนให้นะ โอเค ดูโจทย์ข้อแรกกันเลยนะคะ pH เท่ากับ 7.64 PaCO2 เท่ากับ 47 ไบคาร์บ เท่ากับ 30 ทีนี้วิธีการ แปลผลนะคะ เราก็ตีช่องมาแบบนี้ เหมือน XO บ้านเรานี่แหละ แล้วก็เขียน ลงไป อันนี้เป็นกรด อันนี้ normal อันนี้ base จากนั้น เราก็มาจับแต่ละตัวใส่ช่องกัน โดยค่าแรกคือ pH ยิ่งมีค่ามากเป็น base แล้วก็เอา pH ใส่ลงไปในช่องแบบนี้ อยู่ในช่องตรงกับ base นะคะ ต่อมา PaCO2 มี 47 คือมีค่ามากกว่าปกติเนาะ แสดงว่าเป็นกรดใช่ไหม คาร์บอน กรดคาร์บอนิก ที่จำเนาะ ก็ใส่ช่องกรด ต่อไปไบคาร์บมีค่ามาก ไบคาร์บ มีค่ามากแสดงว่าเป็นเบส แล้วก็ใส่ลงไปในช่องแบบนี้ ก็จะได้ทิกแท็กโทแบบนี้ แสดงว่า โจทย์ข้อนี้ต้องเป็น แอลคาโลซิส ทีนี้เราจะดูว่ามันเป็น alkalosis เป็นเบสจากระบบไหน แล้วก็ดูที่ค่าอันนี้ bicarb มันเป็นตัวแทนของ metabolic ใช่ไหม แล้วก็ใส่ลงไป แบบนี้ก็จะได้คำตอบเนาะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าตรงนี้เป็นสมมติว่าเป็น PaCO2 เนาะ เราก็จะต้องตอบเป็น respiratory alkalosis แทน เพราะว่า PaCO2 เป็นตัวแทนของระบบ respiratory นั่นเอง นี่ก็เป็นวิธีการแปลผลง่ายๆนะคะ เพื่อนๆลองไปทำโจทย์ ลองเอาโจทย์อื่นๆลองมาทำดูนะ ว่าจะได้คำตอบตรงไหมค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ นุชจะมาบอกวิธีว่าดูยังไง ว่าผู้ป่วยมีการ compensate หรือยัง เป็นการ compensate แบบ partial หรือ complete นะคะ ก็ขอบคุณสำหรับเพื่อนนะคะที่เข้ามาดูในช่องของนุชนะคะ ถ้าชอบช่วยกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ